ทีนี้เป่าสิ ชักยาวๆไปก่อนแล้วก็เร่งความถี่ลูก ถ้ามีฟันก็ถือว่าประกอบการสำเร็จไปแล้ว 80% ถ้ามีไฟติดนี่ 100% เลย
นี่ถ้าติดเนี่ยมันเขาจะรู้สึกว่าจะมีรางวัลให้นะครับ เอาเลยสองเลยสองแล้วเร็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 วดูด้วยแล้วเป่าด้วยนะครับเป่าด้วย
จะหยุด
อย่าหยุด
เอา
102เชียร์หน่อยครับ102เชียร์หน่อย101เชียร์หน่อยครับ
101เฮ้ย101มา102ตามมาโอ้ยเป่าแล้วเป่าติดไหมลูก
ไปทางนี้
ติดเปล่าติดเปล่าเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันเร็วเร็ว
ได้ดีตั้งเขาดีดิ
เอา นี่เริ่มชักเป็นเว้ย
สี
ชักยาวๆแล้วเริ่มชักทีแล้ว
ติดแล้วนะ
พอเห็นเริ่มกลุ่มฟันเริ่มมีกลุ่มฟันมันเริ่มเอาออกมาเป่าลูก
เริ่มแล้วเริ่มแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเร็ว คุกเข่าเลยครับนักเรียนครับคุกเข่ามันจะมั่นคง
เราไม่คิดจะเคลียร์เพื่อนมั้งเหรอ
หมดแน่นอนไว้หมดเลย
เอาเร็ว เลยโอ้โหอันนี้ผ่อนแรงไปแล้ว ยาวๆทีๆแรงๆลูก
นะติดแล้วนะติดแล้วว่าเป่าหน่อยเป่าหน่อย
อะไรนะ ไม่มี
ต้องออกมาเป่านะออกมาเป่าเกี่ยวออกมาก่อนเป่าติดไหม
อย่าเข้าใจผิดอันนี้เป็นการ
เราเป็นคนมั้งยัง
เปลี่ยนคนมั่งเปลี่ยนคนมั่งเปลี่ยนแรง
ใครจะเป็นสมทบอ่ะใคร